สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่กิจกรรมมาใหม่นะครับ กิจคริสต์มาสนะครับ กิจจะเริ่มคืนนี้นะครับ คืนวันที่ 23 มันจะเริ่มตอนเที่ยงคืน เขาก็เลยเขียนว่าเป็นวันที่ 24 นะ เริ่มเล่นได้ตอนเที่ยงคืนนี่นะที่เขาบอกเห็นไหม ไม่ใช่คืน 24 นะครับ เล่นได้คืนนี้เลย คืน 23 นะครับ อันละ <coughs> ขออภัยครับ อันแรก อันนี้เขาผิดนะ ที่เขียนว่าเชิญผู้เล่นใหม่ไม่ใช่นะ อันนี้คือกิจกรรม login นะครับ login ก็จะได้รับรางวัลตรงนี้ ทุกวันจะได้รับตรงนี้ช่องแรกนี่นะ พอครบ 3 วันก็จะรับอันนี้มีมงกุฎด้วย login ครบ 5 วันก็จะมีกรอบคริสต์มาสด้วยนะครับ แล้วก็มีมงกุฎอีก มงกุฎเนี่ย เรียกมงกุฎสิไม่ใช่มงกุฎ มงกุฎเนี่ยเอาไว้ใช้อัพสายฟ้านะครับ ให้มันเต็มหลอด อย่างสมมุติ มัน max 100ใช่ปะ เรารีได้แค่ 80เนี้ย เราก็ไม่ต้องรีใหม่ ใช้มงกุฎเนี่ยอัพไปให้มันเต็ม100ได้เลย ก็คือมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ประหยัดหินรีได้เยอะ แล้วก็มา อันแรก login มาแล้วนะ แล้วก็มาอันที่2ปาร์ตี้คริสต์มาส อันนี้ก็คือเริ่มคืนนี้นะครับ เริ่มก็คือว่าเขาจะให้เติม 40 เพชรก็คือ 20 บาทนะ เขาบอกว่า จะได้รับแพ็คนี้ นี่นะ แพ็ครางวัลก็จะมีเพชร100แล้วก็ใบแม็กอีก 20 นะครับ แพ็คของขวัญปีใหม่ ผู้ที่เติมยังจะได้รับตั๋วก็คืออันนี้เขาจะมีหมายเลขให้ด้วยนะ ว่าของใครได้เลขอะไร เหมือนจับฉลากอะประมาณเนี้ย ได้เป็นเบอร์ฉลากอะไรมาประมาณนี้นะ การจับฉลากเริ่มเวลาเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เริ่มคืนนี้เลยวันแรก นี่นะ แล้วก็จะมีประกาศผลผู้โชคดี 10 คนใน 10 นาทีถัดไปนะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะ ซึ่งรางวัลจะถูกแจกไปโดยอัตโนมัติ จะแจกเข้าในกล่องจดหมายนะ ก็คือเติม 40 บาท เอ้ยไม่ใช่ 40 บาท 20 บาท 40 เพชร อันเนี้ยเขาจะ สุ่มผู้โชคดี 10 คนเท่านั้นนะครับแต่สมมติเติม100 คนเงี้ย เติม1,000 คนเงี้ย ก็จะมีผู้ที่ได้รางวัลเนี้ยแค่ 10 คนนะครับ มันคือการจับฉลากกันแหละ เอาง่ายๆนะ มันจะไม่โชคดีกันทุกคนนะครับ อันนี้รางวัลใหญ่ของมันก็คือของวันที่ 25 เป็นชิปฮูป้า 4 ชิปนะครับ เนี่ยนะเขาเขียนว่า 4 ชิปนะ ไม่ใช่ได้ 300 นะ ไม่ใช่ได้ตัวมันนะ ได้แค่เศษของมัน 4 ชิปนะครับ แล้วก็ของวันที่ 26 ก็จะเป็นประดับส้ม ก็ของค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ กับ 20 บาท ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ก็เวลาเราเติมมาแล้วใช่ป่ะมันจะได้รับตรงนี้ นี่นะได้รับตรงนี้ก่อน แล้วก็มากดตรงนี้ถ้าเราจะใช้ตั๋วนะ เราก็กดตรงนี้ปั๊บ เราก็จะใช้1ตั๋ว ในการจับฉลากนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันใช้ฉลากได้หลายอันหรือเปล่าน่าจะได้แหละ ส่งหลายเลขก็ น่าจะมีโอกาสเยอะอยู่ครับประมาณนี้นะพอมันมีตรงนี้นี่ตั๋วจับฉลากเห็นนะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บสมมติว่าเราเติมไปสัก200เงี้ย200 บาท400เพชรใช่ป่ะ ตรงนี้มันก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ20ตั๋ว น่าจะประมาณนี้แหละ เนี่ยนะอันนี้ที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็มาอีกอันนึงนี่อันนี้ทีเด็ดเลย ก็คือเปิดของขวัญคริสต์มาสนะครับอันนี้ทุกครั้งที่เติม100เพชรหรือใช้ครบ500เพชร จะได้คูปอง1ใบ ใช้ได้เฉพาะในกิจคริสต์มาสนะครับ อันนี้ทุกครั้งที่เปิดของขวัญจะใช้คูปองคูณ2นะครับ ก็คือใช้คูปอง2ใบ ในการจับ1ครั้งนะครับ ของรางวัลตรงนี้ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นะค่อนข้างจะงง รางวัลมันจะมีอย่างนี้ อันนี้คือรางวัลอันแรกนะของหมวกซานต้านะ รางวัลที่สุ่มได้ก็จะมีอันบนนี้แล้วก็มีสุ่มได้รองเท้า ซานต้าเนี่ยนะไอ้ถุงเท้าซานต้าเนี่ยนะ ถุงเท้าซานต้าเอามาใช้ตรงไหนก็คือเอามาใช้ตรงนี้ มาเปิดตรงนี้นะครับ พอเราเปิดถุงเท้าแล้วใช่ป่ะมันก็จะได้เขตตรงเนี้ย เนี่ยคือรางวัลของมันนะแล้วก็จะมีโอกาส drop ต้นคริสต์มาส พอได้ต้นคริสต์มาสมาใช่ป่ะ เราก็มา สุ่มตรงต้นคริสต์มาสมันก็จะมีหีบสุ่ม resonance มีตั๋วขั้นสูงนะครับ ของค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็ อะไรกันเนี่ยมีกระเป๋าซานต้าอีก เพราะถ้าเกิดว่าเราได้กระเป๋าซานต้ามานะ เราก็จะมีโอกาสสุ่มพวกนี้นี่ อันนี้คือตั๋วแรกโปเกบอลนะ อันนี้ปกติใช้100เลยนะ หาซื้อแบบ ยากอะกว่าจะได้นาน แล้วก็ อันนี้เป็นสุ่มนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งตัวสุ่มได้หนึ่งอย่างแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะครับในนี้ นี่นะ อย่างเนี้ย แต่เห็นเขาบอกว่า เลทฟักทอง ออกค่อนข้างง่ายนะครับแต่นี้ผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะ อันนี้คือเขากระซิบบอกมา เลทฟักทองค่อนข้างง่าย ก็ฟักทองจะมีอยู่ที่ อันแรกหนึ่งอัน แล้วก็ อันสุดท้ายเลย มี20กับ200นะ ก็รางวัลใหญ่ก็จะเป็นนี่มีหีบสุ่มโปเกมอนด้วย อันนี้มันจะเป็นโปเกมอนตั้งแต่ธรรมดายันมหากาพย์เลยนะครับ มีแทบทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวเติม ตัวเติมจะไม่มีในหีบสุ่มโปเกมอนนะ เดี๋ยวจะไป สุ่มหาฮูป้าอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ <coughs> ขอว่าครับ อันนี้ของขวัญต้อนรับผู้เล่นเก่ากลับมา ชื่อก็บอกแล้วนะครับ ต้อนรับผู้เล่นเก่ากลับมา อันนี้ก็คือว่าต้องเป็นคนที่ ไม่ได้ล็อกอิน เลยนะครับ ไม่ได้ล็อกอินอย่างน้อย7วัน ไม่ใช่ว่ากิจเริ่มแล้วมาไม่ล็อกอิน อันนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้คือต้องไม่ล็อกอิน7วัน ก่อนที่กิจจะเริ่มนะครับ ถึงจะได้นะครับ แล้วก็ จะต้องมีเลเวล35 ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขการที่จะรับนะครับ การจะรับรางวัล อย่างสมมุติเราเวล35 ใช่ป่ะ ก็ เลือกรับได้ตรงนี้ สมมุติเราเลเวล75 เราก็เลือกรับตรงนี้ อย่าไปกดรับอันแรกนะ มันจะเลือกได้แค่ อันเดียวนะครับ เลือกได้แค่แพ็คเดียว แล้วเวล75 ก็เลือกรับของ 75 อย่าไปกดไล่นะครับ กดไล่ไม่ได้ กดไล่เราจะได้อันนี้ไปเลย ของ 75 เราจะไม่ได้เลยนะ ตรงนี้ต้องระวังเพราะมีคนพลาดมาหลายคนครับสำหรับกิจนี้นะ ดูเลเวลของเราว่าเรารับได้ตรงเลเวลไหน กดที่เลเวลนั้นนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเลย สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่ากลับมานะ อันนี้ก็คือว่าต้อง อันนี้คนงงกันเยอะ ตรงนี้นะ ก็คือว่าพอกิจเริ่มแล้ว จะมาปิดเครื่องมาลบเกมแล้ว7วันค่อยมาล็อกอิน อันนี้คือไม่ได้นะ อันนี้คือต้องไม่ได้ล็อกอิน7วันก่อนนะครับ และนี่มีข้อแม้อีกอันหนึ่งก็คือต้องลงทะเบียน ก่อนวันที่ 24 ธันวา ก็คือถ้าเป็น 25 ธันวาก็จะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับกิจนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ส่วนกติกา ของขวัญไม่สามารถแชร์ไปตัวละครอื่นได้นะครับ 1 ID ก็จะรับได้ ของ ID ของมันอ่ะ ของใครของมัน จะข้าม ID กันไม่ได้นะครับ ส่วนบัญชีเกต บัญชีเกตคือบัญชีทดลองเล่นนะ ให้อัปเกรดเป็นบัญชีทางการ ตรงเนี้ย บางคนเอาเฟซไปผูก บางคนเอา อีเมลไปผูก ผมแนะนำว่าให้เอาอีเมลไปผูกนะครับ มันจะ เล่นกิจกรรมอะไรง่ายๆกว่าเฟซนะครับ เฟซปัญหาค่อนข้างเยอะสำหรับกิจกรรมของเกมนะ บางคนจนกิจหมดแล้วก็ยังล็อกอินไม่ได้เลย เพราะเป็น ID เฟซ ID เฟซเนี่ยผมไม่อยากให้ผูกเฟซเลยนะจริงๆ ปัญหามันเยอะ แล้วก็เวลาเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเว็บ ถ้าพบกรณี ข้อมูลถูกอัปเดตช้า แล้วแต่มีคำแจ้งเตือนผิดพลาดขึ้น กรุณารอสักครู่ แล้วก็ล็อกอินหน้าเว็บใหม่ หากคุณพบปัญหาใดๆโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าด้วยครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรากดรับไปแล้วใช่ป่ะ แล้วมัน pop-up ไม่ขึ้น หรือว่ามันไม่ปกติอ่ะ เราลองออกแล้วเข้าใหม่ดูนะครับ อันนี้คือความหมายของเขานะ ลองออกแล้วเข้าใหม่ แล้วก็เข้ามาดู เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าหน้าเว็บมันปกติแล้วใช่ป่ะ เราก็กดเข้าไปดูในเกมว่าของเราได้ไหม ของมันจะเข้าในกล่องจดหมายนะครับ ของพวกนี้จะเข้าในของกล่องจดหมายหมดเลย แล้วก็ไปดูในกล่องจดหมายว่ามีของเข้าไหม แล้วก็มาข้อ3นี่ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ของขวัญจะถูกส่งไปกล่องจดหมายนะครับ 4 การตัดสินของทีมงานpokesagaถือเป็นที่สุดนะครับ หากพบผู้เล่นใช้บั๊กเกมเพื่อรับของขวัญ <coughs> ทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการดึงไอเทมกลับ หรือบล็อกบัญชีเพื่อรักษาความยุติธรรมของเกมนะครับ หากคุณมีปัญหาใดๆติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าที่อยู่แฟนเพจก็ตามนี้นะครับ กดค้นหาเพจpokesagaก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ คงจะมีเท่านี้นะ สงสัยตรงไหนก็ถามในกลุ่มได้นะครับ กลุ่มpokesagaนะครับ แต่ตรงเนี้ยเขาผิดนะ <laughs> เขามาแจ้งเมื่อกี้ตอนที่จะลงลิงก์เขาบอกว่าตรงนี้ผิดแก้ไม่ทัน จริงมันจะเป็นล็อกอินนะครับ เป็นล็อกอินรับรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็ให้อภัยเขานิดนึงครับ รีบรีบจัดเลย <laughs> ครับก็คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม